โรคติดเชื้อมิกโซสปอร์ มิกโซสปอร์เป็นปรสิตฉวยโอกาสในไฟลัมมิกโซซัว ที่มีสปอร์เซลล์เดียวรูปร่างกลม ยาวรี หรือรูปหยดน้ำ ขนาด ห้าถึงสิบหก ไมโครเมตร ปลาที่เป็นโรคจะพบถุงสปอร์ขนาด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ฝังตัวอยู่ใต้ผิวหนัง ภายในถุงอาจมีสปอร์หนึ่งหรือหลายเซลล์ที่มักเข้าไปเจริญภายในกล้ามเนื้อเหงือกหรือไต หากพบเชื้อตามเยื่อบุของซี่เหงือก จะทำให้ซี่เหงือกผิดรูป และทำลายเซลล์ที่อยู่โดยรอบ เชื้อที่พบตามซี่เหงือกได้แก่เชื้อในสกุล Myxobolus ที่จะทำให้ปลาหายใจไม่สะดวก ส่วนเชื้อที่พบฝังตัวเข้าไปภายในกล้ามเนื้อ ปลาที่ติดเชื้อจะเกิดตุ่มนูนขึ้นบริเวณผิวหนัง และอาจเกิดแผลตามลำตัว ในเนื้อปลาจะมีตุ่มหรือก้อนสีขาวขุ่นคล้ายเม็ดสาคูขนาดเล็กกระจายอยู่ตามกล้ามเนื้อและอวัยวะภายใน อาจพบเชื้อมิกโซสปอร์ในสกุล Myxobolus Ceratomyxa หรือ Heneguya หากอาการรุนแรงจะเกิดแผลเนื้อตาย และหากพบเชื้อนี้บริเวณสมองหรือไขสันหลัง จะทำให้เกิดโรคว่ายน้ำควงสว่าน ปลาที่พบโรคนี้ได้แก่ ปลาในกลุ่มปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาใน ปลาโจก ปลาหมอไทย ปลาทอง และปลากะลัง เป็นต้น